ภาคเหนือเขาคนอีสานนั่นน่ะคนใต้ก็จะมีอะไรเขาเอามาใส่กะละมังนะโยมเขาไม่เขาเขาไม่เอาเอาเข้าไปนี่น่ะเขาเอาจ้อนวักเอารู้จักจ้อนวักไหม เอาจ้อนหีบเอาอย่าง เลือดอะเลือดสดๆอะ มันกินได้อะแล้วของคนเอาอะไรมากิน ถ้าเราบอกแว้งไปทำไมเลยน่าจ้าตั้งแต่หัวถึงตีนน่ะเกสาโลมานักปืนเส้นผมมีขี้อยู่อย่างที่ลุงบอกว่ากินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังมันคนเข้าห้องน้ำมีสามอย่างถ้าบัดขี้ก็เยี่ยวถ้าบัดเยี่ยวก็ตด มันจึงเอาอย่างบางคนเอาตึงสาม เขาห้องว่าชุดใหญ่ ไฟกระพริบอีก หลวงพ่อตู้เจ้าจะไปโอ้อย่างมันน่าจะ แล้วเขาจ้าไปอ่ะ ท่านลองถามท่านลองถามตัวเองว่าท่านรังเกียจใคร ท่านมัวรังเกียจเธอเคยรังเกียจตัวเก่าไหม ตัวเฮานั่นน่ะพี่น้องสั่งสมด้วยสิ่งสกปรกถ้าเฮาเอาจิตใจเฮาสกปรกนะพี่น้องไปนะมันจะสกปรกไปด้วยกันทีเฮาต้องล้างมันพอง ถามว่ามันสะอาดกับมันเป็นไปยาก มันตึงยาก ตุ๊ลุงมีหมดโลภโกรธหลงอิจฉาริษยา ถ้าท่านจะถามเอ้า ทำไมมีอ่ะเป็นพระต้องมีเหรอ ถ้าตุ๊ลุงย้อนไปถามท่านละแล้วไผ่มามีอ่ะแล้วท่านจะตอบได้ก่อน ท่านก็ตอบมาได้ มีแต่ขอให้มันเบาบางที่สุดโลภไปทำไมหลงไปทำไมโกรธไปทำไมมันต้องมีกันอย่างตุ๊ลุงเนี่ยทำงานกับสังคมตั้งแต่เราอ่อนอนุบาลนะท่าน จนถึงเยาวชนผู้นำหลายๆอย่างนะท่านทั้งหลายแล้วตุ๊ลุงทำหมดอ่ะตุ๊ลุงทำงานเพื่อสังคมอ่ะมันก็ต้องเป็นต้องทำมันเขาแบบเขาเขาเขาเนี่ยอย่างบัดได้อ่ะอย่างในป่าช้าเนี่ยมันมีคนสักคนเลยนะ ญาติโยมมันมีเลยนะศรัทธามันมีเลยนะ อาศัยญาติโยมขาจรนะทุกวันเนี่ยที่อารามสันติสุขเนี่ยตุ๊ลุงต้องซื้อข้าวสารเดือนสองกระสอบนะท่าน แม่บ้านพันลงตุ๊ลุงจ้างเดือนละเจ็ดพันนะ ค่าน้ำค่าไฟหาเองนะท่านเดือนหนึ่งเกือบสี่พันนะ ถ้าโยมไปเป็นคณะอย่างนี้นะตุ๊ลุงเปิดแอร์ให้นั่งเลยตุ๊ลุงมีห้องแอร์ให้นั่ง ติดแอร์เก้าหมื่น บี ที ยู ในห้องประชุมของตุ๊ลุงมีห้องน้ำห้องส้วมกาแฟกาแฟโอวัลตินขนมนมเนยบริการโยมกาแฟสดตุ๊ลุงก็มีบริการโยมได้กินเลยโยมไปชงกินคนเดียวเลยไม่ต้องเสี่ยงเงิน ที่ท่านมีโรงทานด้วยนะโรงทานก๋วยเตี๋ยว โรงทานตุ๊ลุงฟรีโยม ไม่ต้องเสียเงิน ก๋วยเตี๋ยวฟรีฟังให้ดีนะก๋วยเตี๋ยวฟรี ก่อนท่านจะไปทานก๋วยเตี๋ยวฟรีท่านมาเอาคูปองจากตุ๊ลุงไปใบหนึ่ง แล้วเอาเอาเอาถ้วยไปใบหนึ่งแล้วเอาตังจอมตู้สามสิบแล้วก็ไปเอาก๋วยเตี๋ยว ก็ก๋วยเตี๋ยวฟรีอ่ะแต่ถ้วยเบาฟรีอ่ะ เนาะ ถ้วยกับจอนเบาฟรีแต่ก๋วยเตี๋ยวฟรี เพราะตุ๊ลุงบริการญาติโยมอ่ะถ้าญาติโยมไม่หยิบยื่นจตุปัจจัยไทยทานตุ๊ลุงจะเอาที่ไหนขอถามนะแล้วโยมจะตอบตุ๊ลุงได้ไหมว่าแล้วไผ่จะหยิบยื่นให้ตุ๊ลุงล่ะ ก็ตุ๊ลุงงานทำงานเพื่อสังคมอ่ะเออถ้าถ้าตุ๊ลุงมาทำงานเพื่อสังคมนะโยมง่ายที่สุด พระไม่ต้องมีตังค์สักบาทก็ได้ไม่จำเป็น ขอมีบาทแก่นเดียวเที่ยวทั่วไทย ไป แต่ตุ๊ลุงทำงานเพื่อสังคมอ่ะมันจำเป็น น้ำมันก็ต้องเติมคนขับก็ต้องจ้างแล้วเฮ้ยยาใดอ่ะ ที่นั่นนะอบรมตอนไม่มีโควิดนะโยมเชื่อไหมที่อารามสันติสุขนี่อบรมเดือนหนึ่งประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอบตผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านกลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวตลอดถึงงาน ผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุอายุที่นั่นนะท่านตุ๊ลุงอบรมตลอด พอระยะหลังมานี่โควิดเข้ามาสี่ปีเข้ามานี่นะโยมมันก็เลยเบาบางไป จากเดือนหนึ่งสิบกว่าครั้งเนี่ยสิบสี่ สิบห้าครั้งเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักสี่ครั้งห้าครั้งบางทีแทบจะไม่มีเลยแต่ละเดือนก็เพราะอะไรก็เพราะเนี่ยความโลภของคนมันหนักเกินไปทำไมเราไม่ลดอ่ะฆ่ากันทำไมผมลุงขอถามอ่ะทำไมไม่เอาคำความสอนพุทธเจ้าอ่ะ ท่านอย่าไปหลงประเด็นนะที่บอกว่าโอ้ยทุกศาสนาสอนคนเป็นคนดีแม่นถูกต้องแต่มันดีคนละอย่างท่านไปวิเคราะห์เอาดิมันจริงหรือไม่ล่ะเพราะฉะนั้นโยมลุงว่าเนี่ยกินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังพื้นเส้นผมมีขี้อยู่สองอย่าง ของว่าขี้หางแกกับขี้ไข่หัวสองขี้ ต่ำลงมาในตาของว่าขี้ตา ขี้ตาเนี่ยน้อยเดียวแต่น่าจะ โยมไม่ต้องเชื่อพระ ลองนั่งกินข้าวด้วยกันนะต่ออาหารจานละหมื่นนะตอนแป่งขี้ตาอูดนะ พอประเทศยังปูอ่องอ่ะ โยมรู้จักปูอ่องไหม ปูอ่องที่มันเป็นอันนี้นะ แล้วปูอ่องมาเดียวของปลอมนะไอ้ เขาเอาตอกไข่เขาใส่ เขาตอกไข่เขาใส่เอากะทิเขาใส่ด้วยปูอ่องจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เขาเอาปูมาเขาเอาอันนั้นออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาขอเอามันมันเนี่ยท่านไปใส่ในกระอ่องเนี่ยแล้วคนโบราณเนี่ยก็จะนั่งเนี่ยเพราะตุ๊ลุงเป็นคนบ้านนอกหู นั่งนี่นะเอาเอาอ่องปูนี่นะไปวางบนถ่านไฟนั่นนะอันเดียวอันนั้นแล้วเอาเกลือจ่อมเม็ดหนึ่ง อันนั้นกินข้าวได้เป็นข้าวเป็นมื้อ เป็นน้อง ในต่างขี้ตาของคนมันน่ารังเกียจไหม ใช่ไหมของของสัตว์เขาบัรังเกียจเหรอ ไปซื้อปลาทูมาทอดสิปลาทูเกมปลาทูเข่งปลากุลาปลาอย่างไรพอทอดสุกแล้วขี้ตาเต็มไหมยังเอากำข้าวตั้งมันอยู่อ๋อ ตั้งไหนตั้งตาเปิ้ล หัวปลาทูเนี่ยเอาประคบหมดเลย ลำ เนาะไม่ชี้เกลือกินเนาะ อร่อย หัวปลาทูเราจังแกแล้วหัวคนไผ่กิน อืม ก่อนนะไม่ต้องเชื่อพระแต่โยมไปคิด ตุ๊ลุงไปเทศมาตุ๊ลุงเคยบอกว่าโยมต้องเชื่อพระนะอันนี้อืมใช่อันนี้ถูกว่าโยมคิดเอาคนเดียวว่ามันถูกกับมันผิดล่ะ ในต่างที่ตาในหูดังนี่คนเมืองของขี้มูก ในคิตเตอร์ขี้มูกกับคิตเตอร์นี่มาด้วยกันตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่จนตายขี้มูกกับขี้เตอร์มันจะมาด้วยกันแต่คนเราไม่ยอมรับ สังคมไทยเป็นสังคมที่บอกให้ยอมรับตัวเอง โทษกับคนอื่นโทษคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขาโทษของเรามองไม่เห็นเท่าเส้นผมตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไรหอมดี เปิดตดแจงเปิดตดอะโป้งยังเงาบอกวอกมาห้าปักมาห้ากิน ยังวอกแล้วที่ตัวเตี้ยตดของเหรอลมเตียวว่ะ เอาเปรียบก่อน เพราะคนเราเนี่ยมันสกปรกตั้งแต่ความคิด ถ้าท่านคิดบัดดีอันนั้นแหละคือสิ่งสกปรกที่เข้าในตัวเขา เปิ้นฮ้องว่าอย่างโยมทั้งหลายอ่าเปิ้นฮ้องว่าอ่า สามอย่างเดี๋ยวก่อนเออละชั่วประพฤติดีทำจิตใจหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง สามอย่าง นั่งในนี่เอาก็ได้ โยมออกบ้านมาโยมอาบน้ำแต่งตัว จะนุ่งขาวนุ่งดำนุ่งอะไรก็ตามมันต้องทำตัวให้สะอาดใช่ไหม แล้วก็ใส่บางคนใส่น้ำอบน้ำหอมมาแล้วมานั่งด้วยกันเขาสาบน้ำอบน้ำหอมเนี่ยเราก็ไม่รังเกียจเท่าไหร่หรอกเราก็จะเออสาบน้ำหอมนะ มานั่งใกล้ๆอาจจะสะกิดนิดนึงตัวเองทำไมอ่ะใส่น้ำหอมอะไรหอมหอมชื่นใจเนาะ มันก็บอกว่ามันก็มีปัญหา แต่ถ้าเรานั่งไปนั่งมาถ้าอีกกลิ่นมันไม่ใช่น้ำหอมล่ะ ถ้าเกิดเหม็นตดหรอ เราจะสะกิดกันหรือจะจีกันกะตัวตัวอืมตัวตดกะเอ๊ะ ต้นเหม็นเหม็นเอ๊ะ มันไม่มีใครถามลองนั่งไปนั่งมาเรามันสาบมาอ่อยๆนะนั่งแปลงหน้าซื่อช่วยกันดมมึงเอาหน่อยหน่อย พดแถวอินโดนีเซียเนอะ มันก็เพราะมันจะไม่มีใครถามเพราะมันน่ารังเกียจ เราจะสะกิดทำตัวเองต่อแล้วเออแม่แล้วรู้ปันโตจะเป็นได้พ่อกินเอ๊ะ ไม่มีแปลงหน้าซื่อเหียนั่งเหียถ้าโยมนั่งอย่างนี้นะถ้ามันมีกลิ่นอย่างนี้ขึ้นมานะถ้าโยมอยากรู้ว่าใครโต๊ดนะง่ายที่สุดคนโต๊ดที่หลายนี่นะมันจะนั่งแปลงหน้าซื่อ มันจึงมาเหลวผมมันหู ทุกของคนมีสี่อย่างเกิบพบตีนจิ้นขำเคี้ยวไข่เงี้ยวในรถโต๊ดที่หลาย จำเอาไว้เถอะ อ๋ออันนี้คือคนในหูดังของขี้มูกในของคีเตอร์แหมขี้มูกคีเตอร์มาด้วยกันตั้งแต่เกิดจนตายตุ๊ลุงอยู่วัดปีศูนย์เจ็ด ตอนนั้นโรงพยาบาลนครพิงค์ยังไม่มี วิ่งไปวิ่งมาสุมาเตอร์ท่านก่อนขี้มูกตุ้งย้อยมานี่นะตุ้งมันเจ็ดเจ็ดโอสมัยแต่ก่อนเป็นละอ่อนเขาเนี่ยอีก อภัยว่าเลียอวดหู <laughs> แสดงว่ามันก็เคยเลียเหมือนกันนะ เราก็ปฏิเสธคนอื่นเราเราบอกเอ้ยไปนำทำไม่ได้นะจ๊ะตัวเองก็ทำแต่ไม่ยอมรับนี่แหละคือโลกปัจจุบันไม่ยอมรับความเป็นจริงมันก็เลยมีแต่ปัญหา อันก็ถ้าเขายอมรับความเป็นจริงเขากลัวเห็นไปมีในคอกในขังมันมีหรอกค่ะแต่นี่มันไม่ยอมรับนะกะ ใครเคยหันคนเมาเหล้า พี่สินข้อห้า คันเมาเหล้าแต่แต่นะมันยังว่าเมาไอ้ที่เมาเหล้าก็เออเมาไม่มาแล้วอ้าวตัวอย่างอี้มันเมาแต่แต่มันยังไม่ยอมรับอ่ะ มันไม่ยอมรับความเป็นจริงแล้วมันเลยมีปัญหามันขึ้นมา อันในหูดังของจูในของคีเตอร์ตู้ลุงนั่งนี่เมื่อกี้ขอโทษนะหมูว่าตู้ลุงโยมจำได้ก่อน ลุงก็ไอขลกเนี่ยพอไอปุ๊บก็มีคีเตอร์น้ำลายมันออกมาออกมาตุ๊กลุงก็ลืนเนี่ย กลืนลงไป ถ้าถ้าถามว่าตุ๊ลุงไปกลืนนี่อย่างเอ้า ก็วัดนี่มันมีกระโถนอ่ะ ว่ามีเออโอ้มีหลังบุตรห้อมท้ายล้มมา ลืนไปแล้ว ไม่เอาน้ำเติมเรากดสู่พ่อหน้า แล้วก็ ในหูดังของขี้มูกในคอของขี้เตอร์ในลิ้นของขี้อย่างขี้ลิ้นฮะในเขี้ยวขี้เขี้ยวหรือขี้ฟันขี้เขี้ยวนี่ติ่งนะโยม คนเมืองว่าถ้ามันได้ปุ๊สุนบุญนะอย่างรถแมคโครจกขี้เปอเคยขำนี่ก่อน เคยเห็นนะ บางคนนะ กินข้าวเสร็จแล้วแค่ขี้ฟันมาดมอ่ะ ส่วนมากจะเป็นแม่ชี มูแม่ขาวมูนี้พ่องนึงมีหลายคนอยู่ แค่ขี้ฟันมาดูนะโยมนี่ ก็มันจะดมเนี่ยใหญ่ ทำไมไม่แค่ละขว้างใช่ไหม บางคนแค่ออกมาตีนมันใหญ่ย้ำย้ำลื่นต่อ เสียดายกะ ตีนมันใหญ่อ่ะ นี่คือขี้ฟัน